สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆแฟนเพจทุกท่านค่ะ วันนี้เราพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง AEY Auto Import นะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ไหนทราบไหมคะ คุณจิ๊บเราอยู่ที่ไหน
อยู่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
เชียงใหม่เจ้านะคะ ก็ตอนนี้นะคะ เอกก็จะเริ่มเป็นกลับมาเป็นทุกทิศทั่วไทยเอและทีมงานดูแลทั่วถึงกันแล้วนะคะ ค่ะวันนี้เรามาส่งมอบนะคะ กับรถหายากมากนะคะ นั่นคือ Alphard นั่นเอง แล้วเดี๋ยวจะมาเล่าอัปเดตให้ฟังนะคะ ว่าเรายังมีว่างพร้อมส่งมอบอีก 6 คันสำหรับ ตั้งแต่วันเสาร์นี้เป็นต้นไปนะคะ จะมีว่างพร้อมให้จับจองนะคะ อีก 6 คันนะคะ ที่รับรถได้เลยนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวมาชมกันเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปพบกับท่านเจ้าของนะคะ วันนี้ อยู่เชียงใหม่ดีใจมาก เพราะว่าเป็นรอบ 2 ปีเลยนะคะ ที่เอเดินทางไกลนะคะ ที่ ปกติแล้วเนี่ยเราไปส่งมอบเนี่ยจะคือตั้งแต่โควิดมาเนาะเราจะแบบใกล้ๆเอารถมาเลยค่ะ จะแบบว่าคือไปเช้าเย็นกลับได้นะคะ แต่ว่ารอบนี้ก็เริ่มที่จะออกเดินทางกันกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าทุกทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ถ้าลูกค้าเคสไหนไม่ได้ไปก็อย่าน้อยใจนะ เพราะว่าบางทีเนี่ยเอกก็ติดงานด้วยอะไรด้วยนะคะ แต่ว่ารอบนี้ก็ถือว่าเป็นกำไรชีวิตนะคะทำงานด้วยเที่ยวด้วยค่ะ <laughs> ราคาสวยๆเลย วันนี้นะคะต้องพูดเลยนะคะ ว่าวันนี้เอกประมูลเพิ่มเข้ามาอีกเนี่ย เฉพาะวันนี้ เป็นเงินไทยเพิ่มขึ้นอีกประมาณเกือบ 30,000 บาท เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูกันนะคะ ค่ะ ตอนนี้รถขึ้นเรื่อยๆ โรงงานยังหยุดการผลิตอยู่นะคะ เดี๋ยวเราพาไปพบท่านเจ้าของเลยค่ะนะคะ นี่เลย สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่ น้องนิวสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ อันนี้นะคะก็ท่านเจ้าของนะคะ ก็คุณนิวนะคะ ก็ เราอยู่ที่เชียงใหม่
ค่ะ เชียงใหม่ค่ะ
ค่ะอากาศดีมากนะคะแต่ที่นี่อากาศดีจริงๆนะคะ เหตุผลที่ซื้อรถตู้Alphardเพราะอะไรคะ
อ๋อ ก็เพราะว่าตอนนี้กำลังจะมีน้องเนาะ มีสมาชิกใหม่เพิ่มเข้ามาค่ะ
ค่ะค่ะ
ก็เลยอยากหารถที่แบบ ตอบโจทย์ว่าคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายนั่งได้ด้วยอย่างเงี้ยไปไหนจะได้ไปด้วยกัน
อันนี้จะคลอดเมื่อไหร่คะเนี่ย
น่าจะปลายเดือนหน้านะคะสิงหาใช่ค่ะ
ปลายเดือนหน้านะคะค่ะก็เขาถึงพูดกันไงคะว่า
<chuckles>
Alphard นะคะมันเป็นรถตู้สุดหรูผู้พิทักษ์สำหรับครอบครัวนะคะทุกการเดินทางนะคะปลอดภัยและมีสิ่งอำนวยความสะดวกเยอะจริงๆนะคะก็สะดวกสบายและข้อสำคัญคือรถไม่จุกจิกนะคะเครื่องโตโยต้านี่แบบว่าลูกค้าใช้เนี่ยคือหมั่นเข้าเช็คตามระยะอะค่ะมันไม่จุกจิกจริงๆนะคะ
อืมค่ะ <chuckles> อืม
ก็คือขาย Alphard Vellfire เนี่ยพูดเลยว่าขายแล้วสบายใจมากนะคะ ก็รถไม่จุกจิกเลยนะคะ
ค่ะ <chuckles>
เราเชียงใหม่เนี่ยจริงๆเนี่ยช่วงนี้เขาเรียกว่าฤดูท่องเที่ยวกันแล้วเนาะ เดี๋ยวเราไปชมรถก่อนแล้วเดี๋ยวจะให้คุณนิวช่วยแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวเชียงใหม่หน่อย
อุ๊ย <chuckles> ค่ะ
<laughs> นะคะ อากาศดีนะคะและอาหารอร่อยค่ะนะคะก็ต้องพูดเลยนะคะผู้คนก็น่ารักนะคะด้วยสำเนียง เชียงใหม่ก็จะเจ้าเจ้าใช่ไหมคะ
เจ้า <chuckles>
คุณนิวพูดเป็นไหม
ก็ได้บ้างค่ะ
เป็นคนเชียงใหม่เลยใช่ไหมคะค่ะต้องให้คุณแม่พูดแล้วล่ะ <laughs> ค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวมาเชิญหน้ารถนิดนึง
ค่ะ ค่ะ ใช่ ต้องให้คุณแม่พูด คุณแม่พูดได้ ค่ะ
นะคะ เชิญเลยค่ะ ค่ะนะคะ
อ๋อ
ค่ะค่ะ ก็ สำหรับตัวนี้นะคะน้องนิวเนี่ยจองตั้งแต่วันที่เท่าไหร่คะ
ประมาณวันที่ 17 ค่ะกรกฎา
วันที่ 17 กรกฎาคมก็ถึงวันนี้ก็ประมาณ2อาทิตย์แล้วเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะก็ถือว่ารับรถได้เร็วแล้วก็ในใบจองเนี่ยตอนนั้นเนี่ยก็คืออยู่ประมาณช่วงนี้ไหมคะ
จริง ๆ ในใบจองประมาณ ใช่ค่ะ มันเป็นสิ้นเดือน แต่เหมือนโดนเลื่อนมารอบหนึ่ง ใช่เพราะว่าเหมือนรถมันไม่พอเนาะ
อ๋อค่ะ ใช่รถไม่พอนะคะก็คือต่อนแรกเลยเนี่ยเรากะว่าจะประมูลให้ได้สัก15คันต่ออาทิตย์
ใช อา
ตอนนี้ต่อให้สู้ราคาประมูลรถก็ไม่ค่อยได้นะคะรถมันเริ่มน้อยแล้วจริงๆโรงงานก็ยังปิดต่อเนื่องนะคะ ล่าสุดวันนี้นะคะที่เราเพิ่งจะประมูลได้มานะคะราคาขึ้นมาอีกเกือบ 30,000 บาทแล้วนะคะมันจะเป็นเงินเยนอยู่ที่8 ล้าน 8 ล้าน 1กว่าเดี๋ยวให้ดูเลย ของอาทิตย์ที่แล้วมันยังแค่8 ล้านกับ 5,000 เยน
อืม
ค่ะนะคะสำหรับอาทิตย์นี้เนี่ยปาไปอยู่ที่
ค่ะ
เดี๋ยวโทษนะคะ อาทิตย์ที่แล้วนะคะจะอยู่ที่
ค่ะ
8,500,000 เยนนี่สำหรับอาทิตย์ที่แล้วนะคะ8,500,000
อือฮึ
เยนนะคะ นี่เลยค่ะแล้วก็พออาทิตย์นี้นะคะล่าสุดวันนี้ อันนี้ของวันนี้เลยนะคะ โทษทีค่ะ
811 อืม
8,115,000 เยน เนี่ยค่ะ นะคะก็ต้องพูดเลยนะคะว่าขึ้นทุกวันนะคะอันนี้ถ้า เทียบเป็นเงินไทยแล้วเนี่ยมันขึ้นกว่าอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยอาทิตย์ที่แล้วก็คือเมื่อวันศุกร์เนาะที่เราประกาศไปวันนี้วันอังคารก็ประมาณ5วันมันขึ้นมาอีกเกือบ 30,000 บาทแล้วนะคะก็ต้องพูดเลยนะคะว่าตอนนี้ใครสนใจอยู่ก็รีบนะคะแล้วก็ทราบใช่ไหมคะน้องนิวพี่เอกเคยไลฟ์แจ้งด้วยว่าตอนนี้โรงงานเนี่ยเขายุติการผลิต
อา ค่ะ
ยุติการรับออเดอร์เพิ่มอย่างนี้ดีกว่านะคะสำหรับออเดอร์เก่าที่มีนะคะเขาตัดออกประมาณ 70%
อืม
เพราะอะไรไม่มีเอาฝนตกมาแล้ว
<chuckles>
<laughs> เดี๋ยวจอดข้างในจอดข้างในค่ะเชิญข้างในก่อนเลยค่ะ
ค่ะ
โอ้ยนี่เลิกดีมากเลยนะคะคุณแม่
ปิด
ถือว่าเลิกดีมากเลย ไปเดี๋ยวขับให้
อยู่ตรงนี้ก็ได้ ต้องมาอยู่ในนี้แล้วมั้ง
พรมน้ำมนต์เลยรถมาถึงบ้านพรมน้ำมนต์ให้เลย
<laughs> เออ
ฟ้าพรมให้เลย ชุ่มฉ่ำเลยค่ะ
พอดีเลยใช่
ชุ่มฉ่ำอันนี้ออกจากกรุงเทพตั้งแต่เมื่อวานแล้วเหรอ เมื่อวานค่ะมาพักในเมือง
ค่ะ
เอาละค่ะ ชุ่มฉ่ำเลยนะคะ ใช่ใช่ ชุ่มฉ่ำเลยค่ะ ถือว่าวันนี้จะเรียกว่าฟ้าประทานน้ำมนต์เลยนะคะเนี่ย
อยู่ตรงนี้
คุณแม่คะรถฟ้าประทานน้ำมนต์ให้เลยนะคะเนี่ย อันนี้ถือว่า เป็นเรื่องที่ดีมากนะคะ เพราะว่าจะทำให้แบบว่าเหมือนกับว่าชีวิตเราเนี่ยชุ่มชื่นนะคะ ร่มเย็นนะคะ ค่ะฟ้าประทานพรเลย <laughs> เอาละค่ะเมื่อครู่นี้เราคุยกันถึงไหนเนาะ
ลืมไปแล้ว
อ้าวลืมไปแล้วงั้นขออนุญาตยินดีต้อนรับหน่อยค่ะนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ คุณแม่ขาเชิญค่ะ น้องนิวเชิญค่ะ
ต้องเดินทางไหนคะ
เชิญค่ะ
เออ
ก็นะคะก็ยินดีต้อนรับนะคะ น้องนิวและครอบครัวนะคะ เข้าสู่ครอบครัว AEY Auto Import ของเรานะคะ ขอให้รถคันนี้นำความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ครอบครัว
ค่ะ
เดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยแคล้วคลาด แล้วก็รับเงินรับทองกลับมาตลอดเต็มคันรถเลย สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ก็ ยินดีกับเจ้าตัวเล็กด้วยนะคะค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ธุรกิจการงานเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นนะคะค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ จากการที่ผ่านมาน้องนิวติดตามกันมานานแค่ไหนล่ะคะ
ประมาณ3เดือนค่ะใช่
ประมาณ 3 เดือนก็ที่ตัดสินใจเลือกใช้ Alphard คือรถตู้ก็มีตั้งเยอะทำไมถึงตัดสินใจเลือกเป็น
อืม
Alphard คะ
เพราะว่าชอบรูปทรงด้วยแล้วก็แบบดูนั่งสบายอย่างเงี้ยค่ะน่าจะสะดวกสบายที่สุดแล้วเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะนะคะ
ก็เลย
ก็ถือว่าณตอนนี้นะคะ Alphard เนี่ยคือบ้านไหนเนี่ยที่มีความพร้อมอย่างนี้ดีกว่านะคะ ที่มีครอบครัวส่วนใหญ่เนี่ยจะเลือกเป็นใช้เป็นรถครอบครัว Alphard ที่ทุกบ้านจะต้องมีนั่นเองนะคะค่ะ ก็ได้รับรถเรียบร้อยแล้วนะคะเป็นยังไงบ้างคะกับการที่เรามาส่งมอบกันติดตามกันมาจนกระทั่งวันนี้ได้มาการส่งมอบกันคุณนิวพอจะบอกเพื่อนๆได้ไหมคะ
ก็พี่เอกก็เป็นกันเองแล้วก็ หมายถึงว่าบริการดีเนาะแล้วก็แบบคือดูมานานแล้วแล้วก็รู้สึกว่ามีความน่าเชื่อถืออย่างเงี้ยค่ะก็เลยตัดสินใจจองกับพี่เอ๋
ค่ะ ค่ะ ค่ะยังไงก็ต้องขอบคุณด้วยนะคะต้องบอกก่อนนะคะว่าณวันที่ลูกค้าจองนะคะอันนี้เราไม่ใช่ว่าเราจะมานั่งเฟกแต่เรื่องดีๆของเราไม่ใช่นะคะก็จะเล่าให้ฟังเลยแล้วกันนะคะว่า
ค่ะ อืม
วันที่ลูกค้าจองเนี่ยณตอนนั้นเนี่ยประมูลมาอยู่ที่ประมาณ7,500,000 กว่าเยนนะคะซึ่งวันนั้นที่รับจองมาเนี่ยก็เป็นราคาอีกราคาหนึ่งนะคะแล้วเสร็จแล้วเนี่ยรถเนี้ยที่มาเนี่ยมันแพงขึ้นมาอีกประมาณ
อืม
เกือบ 200,000 นะคะเกือบ
ค่ะ
200,000
ค่ะ
แต่เราก็คุยกับลูกค้าเพราะว่าเห็นว่าลูกค้าเนี่ยจองมาก่อนแล้วนะคะก็เลยถามลูกค้าว่าคือถ้าจะรอมันจะต้องไปรอล็อตที่เราประมูลได้มา7.5 ล้านนะคะซึ่งเราก็ยังไม่รู้ว่ามันจะได้วันไหนได้เมื่อไหร่นะคะแต่ว่าถ้าอย่างนั้นก็คือต้องรอแต่ถ้าจะเอาล็อตนี้เลยเนี่ยจากที่มันขึ้นมา
อืม อืม
200,000 เนี่ยเราคิดลูกค้าเพิ่มแค่100,000
อืม
นะคะก็คุยกับลูกค้าตรงๆเลยนะคะคือพี่เอ๋ตรงหนูคงคิดว่าพี่ไม่กล้าพูดใช่ไหมเรื่องนี้ใช่ป่ะ
ค่ะ
คือเอ๋บอกเลยนะคะลูกค้าก็เข้าใจนะคะเพราะเรามีเอกสารทุกอย่างให้ดูครบนะคะว่ามันขึ้นจริงๆนะคะแล้วก็เราถือว่าลูกค้าที่จองรถกับเราก่อนแล้วนะคะเรายอมที่จะแบบเข้าเนื้อเรายอมนะคะก็คือช่วยกันเหมือนกับช่วยลูกค้าแล้วลูกค้าก็เข้าใจเราด้วยนะคะต้องขอบคุณด้วยนะคะ
อืม อือฮึ
ขอบคุณน้องนิวแล้วก็แฟนน้องนิวคุณหมอ
ค่ะ ฟอร์ด
ค่ะคุณหมอฟอร์ดนะคะเพราะวันนี้คุณหมอก็ อยู่คลินิกไม่ได้มานะคะต้องขอบคุณด้วยนะคะที่เข้าใจจริงๆนะคะเราก็พยายามทำเต็มที่นะคะ
ใช่ค่ะ อืม
เรื่องกำไรคือถ้าลูกค้าเก่าขาดทุนเรายอมนะคะเพื่อชื่อเสียงด้วยนะคะต้องขอบคุณลูกค้าจริงๆนะคะ
อืม ขอบคุณค่ะ ค่ะ อืม
ค่ะก็เพราะฉะนั้นเนี่ยจองรถกับ AEY นะคะมั่นใจได้นะคะว่ารับรถได้เร็วแน่นอนนะคะแล้วก็ทุกอย่างขึ้นอยู่กับสภาวะของการประมูลจริงๆนะคะเอกสารทุกอย่างมีให้ครบถ้วนจริงๆนะคะเดี๋ยวคันนี้เดี๋ยวจะให้ส่งมาให้ดูด้วยค่ะว่าประมูลไปเท่าไหร่นะคะเดี๋ยวดูจากเลขเครื่องเลขตัวถังก็รู้ค่ะว่าประมูลไปเท่าไหร่มันขึ้นมาจริงๆนะคะ
ค่ะอืม ได้ ค่ะอืม
ก็ขอบคุณมากเดี๋ยวยังไงแล้วขอให้คุณกิฟต์ช่วยอธิบาย option ของรถยนต์นิดนึงนะคะ ค่ะอธิบาย option เลย
คันนี้นะคะก็จะเป็น Alphard SC นะคะ สีขาวนะคะ คันนี้ก็จะได้ในเรื่องของเป็นรุ่นท็อป
สีแดงสดใสเลย
วันนี้นัดกัน
น้ำมันนะคะ
สีแดงมาต้อนรับน้อง
ดอกไม้ก็แดงค่ะคุณแม่
แล้วก็ ล้อแม็ก
ใช่โอ้โห
ค่ะ
แดงไปหมด
แล้วก็ภายในเดี๋ยวให้ดูภายในนะคะ
ล้มสวยๆค่ะ
ภายในจะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ เบาะคู่หน้าจะปรับไฟฟ้าค่ะ แล้วก็เบาะแถวที่2นะคะ ก็จะเป็นเบาะมิกกี้เมาส์ปรับไฟฟ้าเช่นกันค่ะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นเบาะแถวที่ 3 ถ้าลูกค้าไม่ใช้เนี่ยสามารถพับเก็บได้นะคะ ไว้วางสัมภาระไว้เดินทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างที่คุณเอ๋แจ้งไปนะคะ ช่วง อาทิตย์นี้ก็จะมีรถทยอยเข้ามาอยู่นะคะ ก็มีว่างให้พร้อมจับจองได้อยู่นะคะ ถ้าลูกค้าสนใจก็ทักกันเข้ามาได้ แล้วก็เดี๋ยวให้ที่ปรึกษาการขายส่งรายละเอียดให้นะคะ อย่างที่ทราบกันดีนะคะ ช่วงนี้รถขาดตลาดมากนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจก็ติดต่อมาที่เบอร์โทรนะคะ 02-587-4666 ค่ะ แล้วก็ 086-668-1999 ค่ะ
ค่ะนะคะเอาละค่ะเชิญค่ะ เป็นยังไงคะน้องนิวชัดเจนไหม
ค่ะ
ชัดเจนไหมคิดไหมเมื่อกี้ว่าพี่จะพูดผ่านไลฟ์
ไม่คิดค่ะ <chuckles>
<laughs> นะคะก็คือชัดเจนจริงๆนะคะแล้วก็ ก็ขอให้มีความสุขกับรถคันนี้เดี๋ยวเรามาสอน option กันนะคะแล้วก็เดี๋ยววันนี้เพื่อนๆแฟนเพจคะเดี๋ยวเอก็จะไปเที่ยวต่อนะเดี๋ยวเอจะขึ้นดอยนะคะแล้วถ้าบนดอยเจอ
อา
อะไรนะเขาเรียกอะไรนะหมอกเหรอทะเลหมอก เดี๋ยวเราจะมาไลฟ์ให้ชมกันนะคะถ้าเจอทะเลหมอกนะคะก็คือถือว่าเป็นรอบ2 ปีเลยค่ะที่ออกเดินทางไกลเป็นครั้งแรกเลยนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็สำหรับใครที่อยากให้เอไปส่งรถด้วยตัวเองเอต้องขออภัยจริงๆนะคะบางครั้งเออาจจะไปได้ไม่ทุกท่านนะคะเพราะว่าช่วงหลังๆมาก็งานค่อนข้างเยอะด้วยแล้วก็ ถ้าโควิดมันระบาดมากไปกว่านี้ก็อาจจะต้องมีการหยุด
อืม
นะคะอาจจะเดินทางแค่ระยะสั้นๆใกล้ๆไปกลับได้อย่างนั้นนะคะขับรถไปกลับได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าไกลมากก็อาจจะต้องดูกันอีกทีนึงนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เอาละค่ะขอบคุณมากนะคะขอบคุณน้องนิวค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ baby baby
<chuckles>
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
ค่ะ
You don't hear me, you don't see me, your head is somewhere else. Do you remember me? Do you remember me? Searching in your memories. Distant sound that once was bright and loud, just keep fading. Do you remember?